สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ก็มาพบมาเจอกันเช่นเดิมค่ะ เหรียญโปรยทานลายแบบใหม่นะคะ แบบสวยทำง่ายค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยเนาะ ทำก็ง่ายค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ริบบิ้นนะคะ ตาระฆังค่ะ ใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะ วันนี้เราจะใช้สีชมพูค่ะสำหรับลายนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด4เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ 3.3 เซนติเมตรนะคะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นก็จะมีค่ะ ตั้งเหรียญกรรไกรนะคะ แหนบค่ะ ริบบิ้นเราใช้4เส้น แต่ละเส้นนะคะ เราก็จะตัดให้เป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการทำค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พับด้านใดด้านหนึ่งลงมานะคะ ของริบบิ้นค่ะ พับด้านใดด้านหนึ่งลงมานะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวอยู่ที่ 9-10 เซนติเมตรนะคะ เราจะให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ เส้นที่สั้นนะคะ อยู่ด้านบนเนาะ นำเส้นที่2ขึ้นมาค่ะ ของเส้นที่1ไว้นะ เส้นที่3ของเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ เราจะนำมาสอดเข้าในช่องด้านบนของเส้นที่1เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ในช่องของเส้นที่4 เราจะดึงเส้นที่3ตรงนี้ขึ้นมาเลย ขั้นตอนนี้เราก็จะนำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ พับวนไปตามเข็มนาฬิกาค่ะ ดังในภาพนะคะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดมา ในช่องด้านบนขวาค่ะ ช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ล็อกอีกหนึ่งครั้ง เฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นนะคะ ล็อกเสร็จแล้วเราก็จะทำการบีบนะคะ เพื่อทำการล็อกเหรียญ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำกลวยตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะ เริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าด้านข้างของฐานตรงนี้ค่ะ เส้นที่สอง เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปรับกลีบดอกนะคะ ให้ดูเสมอกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นเส้นที่อยู่ใกล้เราที่สุดค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ จะทำการหมุนนะคะ เหมือนดังในภาพเลยค่ะ นิ้วโป้งนะคะ โป้งซ้ายมือแล้วก็ ค่อยๆกดตรง ปลายเกสรนะคะลงไปค่ะ แล้วก็กดตรงฐานตรงนี้นะคะ พันได้ประมาณ2รอบนะคะ พันประมาณ2รอบนะคะ เกสร เราจะปล่อยเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ปล่อยออกมาแล้วเราโค้งปลายริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วเราก็สอดนี่ค่ะใต้ฐานตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เส้นที่2โค้งไปด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ เส้นสุดท้าย ตรงนี้ค่ะ ครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเส้นยาวนะคะ โดยการโค้งไปลักษณะนี้ค่ะ โค้งเป็นตัวยูลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจะมาสอดเข้าใต้เส้นนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ ที่3ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างนะคะ บางทีก็จะเข้าไปในกลวยตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราพยายามเช็คดูนะคะว่า เสมอกันไหมกลีบดอก เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านหลังเลยค่ะ ทำการล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะ ในการทำผลงานครั้งต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ คลิปหน้าจะมีลายไหนนะคะ มาฝากเพื่อนๆ อยากให้จาแก้ตรงจุดไหนของวิดีโอนะคะ เม้นมาใต้ภาพได้เลยค่ะ คลิปนี้ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ